รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเมนูขึ้นชื่อของจังหวัดยโสธร นั่นก็คือปลาส้มนั่นเองค่ะ วัตถุดิบและวิธีทำมีอะไรบ้าง ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ วัตถุดิบและอุปกรณ์ ปลาตะเพียน 1 กิโลกรัม กระเทียมสับหยาบ 50 กรัม ข้าวเหนียวนึ่งสุก 30 กรัม เกลือ 50 กรัมหรือครึ่งขีด ช้อนสั้น เขียง มีด ถุงร้อน และหนังยางค่ะ นำปลาตะเพียนมาขอดเกล็ด โดยใช้หางช้อนขอดเอาเกล็ดออก โดยใช้หางช้อนย้อนรอยเกล็ด จากส่วนหางถึงส่วนหัวปลาทั้งสองด้าน เทคนิคนี้จะไม่ทำให้หนังปลาติดออกมากับเกล็ดปลา ทำให้ได้ปลาที่สวยงาม จากนั้นนำปลาไปล้างให้สะอาด ใช้มีดผ่ากลางตรงตัวปลา แล้วแผ่ควักเอาไส้ออก หั่นเป็นทางยาวตามตัวปลาตามคลิป และล้างปลาให้สะอาดอีกครั้ง เทคนิคดีๆ ควักเอาเหงือกปลาออกเพื่อไม่ให้มีกลิ่นคาวหรือกลิ่นอับตอนนำไปรับประทานค่ะ นำปลาลงในอ่างผสมใส่เกลือ พักปลาไว้ 10 นาที ใส่ข้าวเหนียวนึ่ง กระเทียม และคั้นตัวปลาให้ทั่ว นวดต่อจนตัวปลาอ่อน และส่วนผสมเข้ากันดี นำปลาที่หมักแล้วใส่ถุงหรือบรรจุภัณฑ์ตามต้องการ วางทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้อง 2-3 วันก็สามารถรับประทานได้ หากเก็บในตู้เย็นสามารถเก็บไว้ได้นาน 1-2 เดือนเลยค่ะ และนี่คือปลาส้มที่สำเร็จและบรรจุใส่หีบห่อเรียบร้อยแล้วค่ะ นอกจากจะบรรจุใส่ถุงร้อนธรรมดา ท่านยังสามารถบรรจุใส่ถุงแบบสุญญากาศได้ด้วยนะคะ